ผมเนี่ยไปเจ็ดย่านดอย
เออ
ที่นี่นี่ขนมมาก
เขาตาเหมียน
เอาเลย
คุณจะดูถูกเขาไม่ได้นะที่นี่
คลิป
ฮะ
เดี๋ยว ผมต้องขอ
มันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ยาวคุณต้องแก้ตัวเลยนะ
ผมต้องเอาคลิปของพี่โน่นไปตัดใส่ตอนที่ผมพูดว่าเฮ้ย
ความมันกำลังจะเริ่มแล้วดีเจโอมกับสายน้ำนะครับผม วันนี้
พอเดี๋ยวผมจะตก
มาครับผม หวังลื่นเดือตะไคร่ เฮ้ยทำไรอ่ะ ฮะ เขาตาเหมียนจุดชมวิว สู้ๆครับสู้ๆ ตรงนี้ของจริงแล้วครับ ทางชันเนี่ยครับ เอาจอดพักก่อน จอดพักนี้ก่อน
ผมก็ว่ากันแหละพักก่อน
เออ
สงสารรถ
เออ เดี๋ยวพักรถก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้ของจริงแล้ว
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เทคเทคไปแล้วก็จะเจอบ้านคนอีก
อ๋อมันมีมีชันมีชันอีกใช่ป่ะ เดี๋ยวพักเลยซัดยาวเลย อุ้ย มีไฮไลท์เลยตรงเนี้ย เออไปเลย ไฮไลท์แล้วตรงเนี้ยดูไลท์ดี คูลี่คว่ำนะทางนี้แหละ โอ้ย นี่ไงไฮไลท์ เย็นเย็น โอ้ย อุ้ย เอ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห เรื่องวะ หมดเนินแล้ว ยัง
ฮะ
คุณต้องเข้าใจมันไงมันก็รอดไปคันหนึ่งแล้ว ฮะ
ก็กว่าจะมาดันกันอีกไม่ไอไอขึ้นเนี่ยมันมันโอเค ปัญหาคือลงนี่แหละ
ผมว่าลงง่ายกว่า ผมว่ายังไงเราก็ใช่ปะ
ยังไงก็ลงใช่ไหม
ใช่มันก็ต้องลงอ่ะ
แต่มันกลัวร่อง
ลงมันก็คือแต่ขึ้นเนี่ยแบบ
กลัวร่องเราลื่นกลัวอะไรไปประมาณนี้ไงผม
อ๋อไม่หรอกก็เราก็ค่อยอิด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 อัดอิดอัดไปเรื่อยๆมันก็ได้อยู่ ใช่ปะ โอ้ยชันไปนู่นโอ้โห
อย่าจะบอก กูเหนื่อยมากครับพี่ ก็ เนี่ยผม ผมเหนื่อย ก็ เอ่อไม่รู้ว่า พี่โนดแกโกรธอะไรผม แก เอารถขว้าง แก นี่สภาพ ให้ดู
เรื่องเรื่องไอสัตว์เมื่อกี้เจอหนอน โอ้โหเจ็บแค่ เดี๋ยวเราพักนะ เขาบอก
พัก เดี๋ยวเราพัก คือ ผมว่า บางบางทีมันก็ฝืนกำลังเราเหมือนกันนะเนี่ยพี่โนด อีกแล้วเหรอ โอ้
คุณเข้าใจปะ มันไม่มีอะไรเกินเกินมนุษย์หรอก แต่ที่ว่า มันจะท้อก่อนหรือเปล่า
โอ้โห ดอยสอยมาลัยหินเยอะ แต่ไม่ชัน
อืม
นะไม่ชัน
อืม อืม
อ่า มีข้อเปรียบเทียบ
มาที่นี่นะ เขาตาเหมียน
เขา
คุณจะดูถูกเขาไม่ได้นะที่นี่
คลิปเดี๋ยว
ฮะ
ผมต้องขอ
มันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ยาวคุณต้องแก้ตัวเลยนะ
ผมต้องเอาคลิปของพี่โน่นไปตัดใส่ตอนที่ผมพูดว่าเฮ้ยมีปัญหาแล้วตัด
นี่เออ มาพอแล้ว
ดูดูไว้
นี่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 หนอนตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มัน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 ห้อยมาจากต้นไม้ไง
นะ
นี่ไอ้สัสทำต้นเหตุรถกูล้มเลย จริงๆรถพี่โน่นหนักอ่ะแม่งน้ำหนักดีกว่ารถดีจีโอมนะ ดีจีโอแม่งปั่น
โอ้โห
ล้อปั่น
นี่
เนี่ยหนอนนี่สัตว์ต้นเหตุนั่นกูล้ม
นี่
เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเรียบร้อยครับผม เขาบอกว่าเหนื่อยก็พักนะ อย่าไปฝืนมันนะครับเนี่ยฮะ สภาพเนี่ยครับผม โอ้ยก็ นะฮะ
ไม่ไหวแล้วพี่
เอามาหน่อยแล้วเชียว
ไอ้เอาเหรอ
โอ้ยต้องไม่ไหวจริง
แต่ก็
อืม
ผม
อืม
ผมรู้ว่า เอานะ หนึ่งสองสาม เหยียบเกียร์ อ่ะขึ้นงั้น งั้นพี่ขับขึ้นไป ด้านข้างผมก็ได้
โอเค
อ๋อโอเค เดี๋ยวมันเขาก็ขึ้นได้
เดี๋ยวโยม ทำไมคุณทำหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ยผมมีความสุขมากเลยเนี่ย
นี่เมื่อกี้เจอน้องเขาว่าขับโฟวินไปช่วยเพื่อนข้างบนเขาบอกจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเอง
ครับ
นะ
ครับ
ไปลุยต่อ
ออกหน้าผมเลยพี่
เราได้พลังมาแล้วไง
ครับ
รางวัลเรามาแล้ว เลนขวาเลยไหลขวา ไหลขวาเลย โอ้ โอ้โห ไหลขวา โอ้ย เอ้ย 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 มือ เออ เอ้ย เฮ้ย อืม โอ้โห ไปไหลไหน เออ โอ้โห เออ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ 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 เฮ้ย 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 โอ้โห พอมันจะไปข้างไง กลัวแรงส่งไม่พอเข้าใจปะ ตรงเนี้ย มันต้องต้องปีนตรงนี้ไปเพราะตรงนั้นมันติดติดท้องแน่ใช่ปะ
ไปซ้ายใช่ป่ะ
ไปซ้ายนี่ปึ๊บปึ๊บพี่โน้ตจะประคอง โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ เดี๋ยว
ตรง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  ตรง
เออ
ตรง
อืม
พี่เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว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 โอ้ โอ้โห เดี๋ยวมัน
ยัง
โอ้โห เอ้ยโอ้ เออ
ลื่นเฉย
เออ โอ้ย โอ้โห
โอ้เฮีย
โอ้โห เดี๋ยวนะ
มันไหนยังได้ตรงนั้น หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ เออ นิดเดียว เดี๋ยวนะเอ้ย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  เอ้ย เออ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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังวะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไหว ดูคนฉลาดก็มาทางลัดครับผม กูไปไปปั่นอะไรเมื่อกี้เนี่ยไปดูลายลองดู ล้นเบาล้นเบาอ่ะพี่โนด
ชิวเชล
เออ เออ ลองดูอันเนี้ย เอ้ยระวังดิเอ้ยติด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 
มันลื่นนะเรา
ใจเย็นใจเย็นค่อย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 ปั่นไอ้หนึ่งมานี้
มา
ไม่อย่าอย่าพอมันมาเสื้อไหมพี่นนท์
ฮะ
ค่อยๆปั่นไปลายเนี้ยเดี๋ยวลายเนี้ยค่อยๆค่อยๆปีนไม่ต้องรีบ ไป เอานั่นแหละลายนั้นแหละไปเลย ไอ้ตรงหินนั้นไม่ต้องไปเร่งนะ ค่อยๆไปนะไอ้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวมาติดแท้ง ค่อยๆคานไป ค่อยๆผ่านอุปสรรคค่อยๆผ่าน เออไปเลย จบแล้ว ขึ้นไปข้างบนเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวา เป็นโนรถไปจอดซ้าย หอบเดิน
หอบเดินนี่
ไปอีกยกหนึ่ง
ไปอีกละ
เออนี่ข้างล่างนะ
โอ้ยหลายยกแล้วเนี่ย
เออ หลายยกได้ป่ะ เออ โอ้โห โอ้ย ยกนะ โอ้ โอ้ย ถึงแล้วยังเนี่ย ฮะ ถึงเอีย ถึงยัง โอเค ไป ถึงแล้ว โอ้โหเย็ดเค ไปไหนวะเออขวาไป เออ โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โหมึง ฮิว ไปลงไหน โอ้โห เอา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 เดี๋ยวมีมีมีความโชว์ โอ้ย โอ้ย ถึงแล้วเว้ย เขาตาเหมียน โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห สุดสุดยอด
เหมือนกันเลยเนี่ย
เฮ้ย เอาครับดีเจโอมครับ เรามาถึงแล้วครับเขาตาเหมียนครับผมนี่เจอตัวเป็นเลยนี่ อยู่ด้วย นี่ฮะ
ล้าน sub ไม่เอาแล้วผมขอหมื่น sub พอ
หมื่นซับเหรออ๋อ
ขอหมื่น sub พอ
ครับผมเวฟครับผมกิ้งไปสองรอบฮะไอ้ที่หายล้มไปสองแปะ ลอยลอยเลย ครับผมครับผม โอ้โห โอ้ วันนี้รอดตายครับไงมีมาม่าแล้วตอนแรกก็จะ โอ้
เอานะเดี๋ยวน้ำเดือด
ได้ครับผมอันนี้โทรกับกาบนะครับติดที่กระป๋องตังเลยครับผมวัดใจครับลุงบอกลุงตาเหมียนก็บอกว่าวัดใจครับผม ก็เออใครใครก็มามาครับผมพอเดี๋ยวตาเหมียนเขาไปนอนปุ๊บเนี่ยค่าบงค่าเบียร์เนี่ยครับผมเดี๋ยวไปคิดตอนเช้านะครับผม อันนี้ของโทรกับกาบมาครับผมของมาโนพาเที่ยวก็ ติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมที่กระเป๋าตังของตาเหมียน ครับเนี่ยฮะ ช่องเล็กๆครับ มาโนพาเที่ยวฮะ อันนี้ครับผม เวฟร้อยสิบครับ เที่ยวทั่วไทยไปกับเวฟร้อยสิบมาโนพาเที่ยวฮะเออมาเรียบร้อยนะครับผม นี่คือเจ้าถิ่นนะครับผมมาไงชิบะจิ้ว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  ไอ้ดำโอ้โหนี่ครับเจ้าถิ่นเจอทุกที่ฮะกันนะโอเคนี่ตัวระยองใช่ไหม
ที่เขาพาผมมาเชือดครับ
ออกมาจากกรุงเทพเหมือนกันเหรอ
พี่เขาขับครั้งแรกครั้งแรกครับ
ออกมากรุงเทพผมอยู่นนท์นะครับผมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม เป็นเวลา อีกสิบห้านาทีหกโมงนะครับผมเนี่ยเขาตาเหมียนครับเนี่ยฮะโอ้โห สุดยอดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะนอนแถวๆนี้ฮะเพราะว่าลงไม่ไหวแล้ว หมดแรงครับ โอ้ สุดยอดฮะ โอ้ วันนี้ก็มีเพื่อนมาครับแบบมาตอนแรกนึกก็นอนแค่สองคนครับ นี่ไม่เหงาฮะมีเพื่อน
พี่พี่พี่เขารถใหญ่
พี่พี่พี่รถก็เสีย
พี่เขารถใหญ่
ก็เลยต้องนอนที่นี่ครับผมเลยมีเพื่อน
ยามเช้าครับผมที่เขาตาเหมียนนะฮะ โอ้ บรรยากาศ โชคดีครับฝนไม่ลงนะ ฝนลงก็เรียบร้อยครับผมงานนี้ เข้ามานอนแบบง่ายๆนะเนี่ยนอนเปร นี่ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็รอดตายฮะไม่มีกล้วยกิน เดินดีไว้ขับดี ครับผมเช้านี้ก็มาใส่กาแฟน้องๆครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมานอน แต่มันต้องมีเหตุให้เจอกันด้วย นี่ต้องอาศัยกาแฟนอน โอ้ยขอบคุณมากครับผมนี่อ้าวครับผมดีจีโอมเพชรบูรณ์นะครับผมโอ้ย นะครับผม
กินเบียร์ถึงห้องนอน
โอ้ยคุณคุณมาใกล้ตัวกับน้องๆมันไม่ได้หรอกคุณประจำอยู่แล้วผมอัดเต็มด้วยนะมาถึงโอ้ยพี่เอาให้เผื่อเอาให้เหลือที่ผายแดกมาถึงกระป๋องเลยหลับแล้วที่ผายที่เหลือกูต้องมาเก็บ ตลอด
ผมเราก็มาถึงนะครับเขาตาเหมียนนะครับผมนี่เราก็สติ๊กเกอร์ของเราครับผมมาโนพาเที่ยวครับ มาติดนะฮะ เพื่อนๆก็ต้องสนใจนะครับผม ตามไปติดสติ๊กเกอร์ได้ครับ ซึบ อ่าอันนี้แล้วกัน
สุดท้ายอ่ะโพสเลยโพสเดี๋ยวนี้แหละ
ชึบนะมาโนพาเที่ยวครับ สวยงาม ก็มาเจอน้องๆครับผมขับเวฟขึ้นมาเหมือนกันครับแต่รู้สึกว่ารถพังไปคันนึง นะครับผมรถเบารถเบาครับคาดไหมครับผม เด็กอะไรเด็กอะไรปวกแดงสวัสดีครับตาเหมียนสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับผม ผมไม่รู้อะฮะ เดี๋ยวให้วอร์มเครื่องก่อน
โอ้ย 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 โอ้ย
ชอบคันหลัง
นี่เราเลยมาใช้รถผิดประเภทป่ะเนี่ย
ผิดประเภท
ฮะขึ้นคงขึ้นเขาเนี่ย
เขาเขาน่ะรถใช้ผิดประเภทเราถูกประเภทแล้ว
เออโอ้สุดยอดเลย
This is the right place for you. This is the right place for me. This is the right place for dreams. This is the right place to be, to be alive, to be.